สวัสดีครับ จากร้านนครโซล่าเซลล์ครับ วันนี้เรามาติดตั้งปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำโซล่าเซลล์ ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ ท่อออก สอง นิ้วครับ เห็นนะครับ ทำน้ำตกครับผม มาติดตั้งอยู่ที่ โคกหนองนานะครับ อยู่ที่เรือนจำกลางนครพนมครับ ครับ อยู่หน้าเรือนจำกลางนะครับ เป็นโคกหนองนาสวยงามครับผม นี่ใช้แผงโพลี สามร้อยสี่สิบ วัตต์ สี่แผงนะครับ ครับผม ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงนะครับ ตอนนี้ไฟอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบ วัตต์ครับผม เก้าโมงเช้านะครับ รอบอยู่ที่ สามพัน รอบ แรงดันที่ สามสิบเก้า โวลต์ กระแสที่ หกจุดหนึ่ง แอมป์ครับ มีน้ำไม่เยอะนะครับ หย่อนลงไปที่ ยี่สิบแปด เมตร ถ้าน้ำ ถ้าแดดแรงๆนะครับ พัน พันวัตต์ขึ้นไปน้ำขาดครับผม น้ำ น้ำออกน้อยนะครับ ครับผมน้ำลึกครับ น้ำอยู่ที่ ยี่สิบ กว่าเมตรนะครับ ยี่สิบห้า เมตร นะครับ น่าจะเป็นที่บ่อ ครับผม สนใจติดต่อนะครับ ปั๊มน้ำโซล่าเซลล์ ไว้ใช้หน้าแล้งนะครับ ปลูกผักทำสวนครับผม หรือว่าเติมน้ำใส่ สระโคกหนองนานะครับ หน้าแล้งเตรียมน้ำไว้ครับผม ติดต่อได้นะครับ นครโซล่าเซลล์ ศูนย์ แปด แปด ห้า หนึ่ง ห้า สาม แปด สาม สาม ครับ ร้านอยู่ข้างเรือนจำเลยนะครับ ข้างเรือนจำกลางนครพนม ครับผม สวัสดีครับ